ปัจจุบันถ้าเกิดเราเดินออกไปข้างนอกเราจะพบนะครับว่าก็จะมีเชนนะครับร้านอาหารก็ดีร้านขนมร้านไอติมร้านกาแฟนะครับซึ่งมาจากจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเชื่อไหมครับว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้เนี่ยแบรนด์เหล่านี้เนี่ยซึ่งหลายๆแบรนด์ถ้าเอ่ยชื่อไปคงจะเห็นแล้วมีความคุ้นชินกันดีเข้ามาในภูมิภาคเราเนี่ยมากกว่า 6,000 สาขาไปแล้ว นิเคเอเชียได้มีการรายงานนะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาครับแบรนด์สัญชาติจีนประมาณ 60 แบรนด์ครับเช่นหมีสเวนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะคุ้นเคยกันดีเป็นร้านเครื่องดื่มและมีไอติมด้วย Luckin Coffee เป็นร้านกาแฟและไหตีเหลาซึ่งเป็นชาบูหม้อไฟเนี่ยเปิดในภูมิภาคของเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้วกว่า 6,100 แห่งโดยอ้างอิงข้อมูลจาก Momentum Works ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาแบรนด์นะครับที่ตั้งอยู่ที่สิงคโปร์โดยเป็นตัวเลขสิ้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาถือว่าเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวถ้าเทียบกันนะครับกับปี 2022 ที่มีการเปิดสาขาแค่ 1,800 สาขาแค่นั้นเองทีนี้ครับที่แบรนด์มาโฟกัสขยายสาขาในภูมิภาคของเราเพราะตลาดอาหารกับเครื่องดื่มในจีนก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยบริษัทเหล่านี้เองนะครับก็เลยจะต้องหาโอกาสในการเติบโตในประเทศใหม่ๆโดยเฉพาะภูมิภาคของเราซึ่งเป็นตลาดที่แบรนด์ให้ความสนใจเยอะอยู่แล้วนอกจากนี้แบรนด์พวกนี้ก็เลยเอากลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จในจีนมาใช้เช่นการใช้พื้นที่หน้าร้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดดึงดูดลูกค้าการใช้มาสคอตช่วยสร้างความโดดเด่นให้กับแบรนด์แบบนี้เป็นต้นทีนี้การเข้าไปเปิดในแต่ละประเทศก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแบรนด์และร้านอาหารพวกนี้ต้องเจอความท้าทายไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมรสนิยมท้องถิ่นและการแข่งขันกับเจ้าถิ่นด้วย ลีเจงกันครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง CEO ของ Momentum Works ที่สิงคโปร์บอกว่าแบรนด์จีนสามารถหาพันธมิตรธุรกิจในภูมิภาคนี้ได้ง่ายครับโดยเฉพาะที่สิงคโปร์และมาเลเซียเพราะว่ามีร้านอาหารเครื่องดื่มสัญชาติจีนเยอะที่สุดเลยส่วนหนึ่งเลยเพราะสัดส่วนของประชากรที่มีเชื้อสายจีนและพูดภาษาจีนในประเทศเหล่านั้นเยอะอยู่แล้วครับเช่นเดียวกันครับไปดูอินโดนีเซียกับเวียดนามปัจจุบันก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มจากจีนเนี่ยเป็น2ใน3ของจำนวนทั้งหมดเลยนะครับใน2ประเทศนี้มีแบรนด์ที่ราคาที่เข้าถึงง่ายได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ ประเทศไทยเราเองนะครับจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ Luckin Coffee นะครับจับมือกันกับ Butter Bear นะครับเป็นแบรนด์ที่มีความชัดเจนนะครับก็คือน้องหมีเนยที่น่ารักนี้เนี่ยแหละครับซึ่งเป็นกระแสโด่งดังในโซเชียลมีเดียร่วมกันเปิดตัวเครื่องดื่มต้อนรับเทศกาลธันวาคมและจัดแคมเปญส่งเสริมการขายด้วยกลยุทธ์พวกนี้เพิ่มความน่าสนใจของสินค้าและผลิตภัณฑ์และเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่นทำให้แบรนด์ของเขาได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วทีนี้สอดคล้องนะครับกับภาพรวมการจับจ่ายนะครับ ในอุตสาหกรรมร้านอาหารในภูมิภาคของเรานี้นะครับฟื้นตัวแข็งแกร่งเลยมูลค่ารวม 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตัวเลขนี้สูงกว่าช่วงก่อนโควิดระบาดนะครับอยู่ที่ 110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐความต้องการผู้บริโภคเติบโตต่อเนื่องเลยทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของร้านอาหารเครื่องดื่มในจีนครับครึ่งปีนะครับแรกของปี 2024 ที่ผ่านไปปิดตัวลงเยอะเลย 70% เทียบกับปีก่อนเพราะแรงกดดันค่อนข้างเยอะเศรษฐกิจจีนซบเซาด้วยแม้ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเล็กกว่าเยอะแต่ว่านะครับก็มีโอกาสตามรายงานนะครับของ Momentum Works แสดงเห็นว่าบริษัทจีนที่มองหาโอกาสในภูมิภาคให้ความสำคัญแหละครับกับการพัฒนากลยุทธ์เฉพาะของท้องถิ่นเช่นการกำหนดรูปแบบธุรกิจการเลือกพันธมิตรที่เหมาะสมการพัฒนาห่วงโซ่อุปทานที่ตอบโจทย์ตลาดในพื้นที่อีกด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้รับความนิยมมากมายนะครับจะเป็นหมีสเวนะครับที่มีอยู่แล้วก็ไหตีเราคำว่าไหตีเราเนี่ยนิดนึงผมเพิ่งมาทราบ
ค่ะ
แปลว่าขุดขึ้นมาจากก้นทะเล
โอ้โฮ
ไหตีแปลว่าก้นทะเล
อา
ตีแปลว่าก้นนะฮะแล้วก็ไหก็แปลว่าไหเนี่ยทะเลเราแปลว่าขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาจากก้นทะเล
อะฮะ
นะฮะก็เพิ่งมารู้เขาอ่านแบบนี้นะ
ค่ะทีนี้จริงๆเราเห็นแบรนด์จีนมาเปิดตลาดในไทยนะคะเราก็อาจจะโอ้ยแล้วแบรนด์ไทยจะแข่งยังไงมีโอกาสได้พูดคุยกับบางท่านนะคะบอกว่าที่จีนเนี่ยมีแบรนด์ของน้ำดื่มไทยนะคะที่ชื่อว่าโกโก้ไอต้นคุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูก็ได้
อืม อ๋อเหรอฮะ
ดังมากนะคะ1ปีเปิดไปแล้วประมาณสัก160สาขาในเวลาแค่ปีเดียวนะคะแต่ว่าเขามีอัตลักษณ์บางอย่างเช่นเอารูปของคนที่ชื่อไอต้นเนี่ยชื่อต้นเนี่ยนะคะมาเป็นมัสคอตก็คือแปะไว้ที่แก้วแล้วก็เขาจะเปลี่ยนสีไปตามน้ำเขาจะมีหนวดแล้วก็เปลี่ยนสีไปตามน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขายความเป็นคนสู้ชีวิตซึ่งคนจีนเขาชอบคนที่สู้ชีวิตอยู่แล้วมี
โอ้โห อืม อืมอืม อ๋อ อ๋อ โอ้โหเหรอ
story
โอ้โห
ไม่เพียงเท่านั้นเขาบอกว่าเวลาถือแก้วเนี่ยนะคะอย่างโกโก้ไอต้นเนี่ยถือเขาบอกว่าให้ถือระดับนี้นะเพราะว่าแก้วระดับนี้เนี่ยจะทำให้คุณได้ออกกำลังกายมีกล้ามแขนด้วยโอ้โหคือแบบมี
อ่า อืม โอ้โหเฮ้
story เยอะมากจนทำให้นักศึกษาจีนเนี่ยนะคะต่อคิวกันซื้อโกโก้ไอต้นนะคะ
โหจริงอะฮะ โอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยถือว่าเป็นชาติที่มีเสน่ห์ต่อเขามากนะครับ
อืม อืม
ไปแล้วเนี่ยเวลาเขาคุยกับเราก็เสียงเขาจะดังนะแต่เขาดูชื่นชมแล้วก็ให้เกียรติคนไทยมากคนไทยนี่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ชาติอื่นไม่มีนะครับ
<laughs> อืม ค่ะ
เราไม่มีศัตรู
อา
ไปที่ไหนใครๆเขาเอ็นดูเรา
รักทุกคน
เป็นแบบนั้นจริงๆนะต้องใช้ประโยชน์แบบไอ้ต้นโกโก้ชื่ออะไรนะ
โกโก้ไอต้น
โกโก้ไอต้นโอเค
คือคนไทยอ่ะอาจจะไม่คุ้นนะแต่ไปดังมากที่จีนโดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาแล้วก็คนที่เขารู้สึกว่ามันได้อารมณ์ของการสู้ชีวิตอ่ะมันแบบ
เออ โอเค
inspire เขาอ่ะอ๋อ
โอ้มีหน้าเวลาดูหนังจีนสมัยก่อนนะพวกเลือดล้างตระกูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
สงครามชีวิตพวกเนี้ยเป็นแบบนี้หมดเลยนะฝังอยู่ใน
ค่ะ อืม
DNA เขา
ถูกต้องค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ